โอเค สวัสดีครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องหัวข้อของการว่างงานนะครับ หรือ unemployment นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย คือทางกระทรวงแรงงานหรือว่าอะไรก็ตามที่เขาจัดเก็บสถิติเกี่ยวกับ อัตราการว่างงานเนี่ยครับเขาจะแบ่ง ประชากรนะครับออกเป็นประมาณ3กลุ่มก็คือกลุ่มที่ถูกจ้างงานแล้ว กลุ่มที่มีงานทำนะครับก็คือ employed นะครับ แล้วก็ unemployed ก็คือกลุ่มที่ว่างงานอยู่นะครับ แล้วก็ กลุ่มที่ไม่ได้อยู่ใน ไม่ได้นับเป็นแรงงานนะครับ ซึ่งแต่ละอันของแต่ละประเทศก็จะมีการให้คุณสมบัติต่างกันนะครับอย่างเช่นการที่ เราไม่ทำงานเนี่ยหรือไม่นับเป็นกำลังแรงงานเนี่ยก็อาจจะเป็นเด็กหรือคนชราที่ คนพิการบางกลุ่มที่ไม่สามารถทำงานได้นะครับก็นับอยู่ในไม่นับเป็นกำลังแรงงานใช่ไหม ส่วน คนที่ทำงานอาจจะหมายถึงว่าคนที่ได้รับเงินเดือน คนที่สร้างธุรกิจของตัวเอง คนที่ ทำธุรกิจครอบครัวเนี่ยก็นับเป็นในกำลังแรงงานใช่ไหมอย่างในไทยก็อาจจะมีเรื่องของการแบบการทำงานแค่1ชั่วโมงก็นับเป็นกำลังแรงงานแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ unemployed ก็คือการที่ว่างงานนั่นเอง ก็ นิยามของแต่ละที่ก็ต่างกันไปนะครับว่าใครกำลังว่างงานหรือใครไม่ได้ว่างงานอยู่นะครับ ส่วนสิ่งที่เราจะสนใจจริงๆก็คือคำว่า labor force ก็คือกำลังแรงงาน กำลังแรงงานเนี่ยมันจะเท่ากับจำนวนผู้มีงานทำบวกด้วยจำนวนผู้ว่างงาน ซึ่งอาจจะบวกรวมถึง ผู้ที่ ประชากรบางส่วนที่รอฤดูกาลเพื่อทำงานด้วย เช่น ชาวนาชาวสวนใช่ไหมครับ ที่อาจจะต้อง ทำงานเป็นรายมาสรายเดือนอะไรเงี้ย ก็ เมื่อฤดูกาลมาก็จะ ปลูกข้าวทำนาครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังแรงงานเหมือนกันนะครับผม ต่อมาก็คือเราจะดูเรื่องของ U rate นะครับ หรือ unemployment rate ก็คือ อัตราส่วนของการว่างงานนั่นเอง มันก็คือเปอร์เซ็นต์ของ กำลังแรงงานทั้งหมดนะครับ ที่ว่างงานอยู่ วิธีการคำนวณก็คือเราจะเอาจำนวนของผู้ที่ว่างงานทั้งหมดเนี่ยหารด้วย กำลังแรงงานทั้งหมดคูณ100เพื่อหาเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ก็ ดูตัวอย่างนะครับ เรามาลองคำนวณเล่นๆว่า ในข้อมูลนี้เราจะได้ กำลังแรงงานเท่าไหร่ แล้วก็จะได้ U rate เท่าไหร่นะครับ อันดับแรก กำลังแรงงานคือ employ กับ unemployed นะครับ บวกกันใช่ไหม ก็แสดงว่าเอา2ตัวนี้บวกกัน เราก็จะได้ labor force นะครับ ก็จะเท่ากับ 14.3 บวกด้วย 11.3 million ใช่ไหม เราก็จะได้155.6 million จำนวนคนที่เป็นกำลังแรงงานนะครับ ส่วนวิธีการหา U rate ใช่ไหม U rate ก็คือย้อนไป เอา จำนวนผู้ว่างงานหารด้วยกำลังแรงงานทั้งหมดและคูณ100เพื่อหาเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคผู้ว่างงานนี่ 11.3 หารด้วย จำนวนกำลังแรงงานทั้งหมดก็คือ 155.6 ใช่ไหม หารกันแล้วก็คูณ100เพื่อหาเปอร์เซ็นต์มันก็จะได้ประมาณ 7.3% ตรงนี้คือ U rate ก็คือ อัตราการว่างงานนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือ การแบ่งคือเรื่องของอัตราการว่างงานเนี่ยจะมี2ประเภทก็คือ อัตราการว่างงานตามธรรมชาตินะครับก็คือไอ้ธรรมชาติเนี่ยมันก็คือ อัตราว่างงานที่มันเป็นการว่างงานที่ดำรงอยู่ตลอดเวลาในเศรษฐกิจหนึ่งๆนะครับเป็นอัตราปกติที่เศรษฐกิจต้องเผชิญกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรัฐจะเข้าเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ยากนะครับเพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบขนาดใหญ่ต่อเศรษฐกิจ ส่วนต่อมาคืออัตราการว่างงานตามวัฏจักร ไอ้วัฏจักรเนี่ยมันหมายถึงว่าการว่างงานที่เป็นไปตามวัฏจักรของเศรษฐกิจ เช่นเศรษฐกิจมันไม่ดีถดถอยการจ้างงานลดลงmake sense นะฮะแล้วก็ อัตราการว่างงานจะเพิ่มขึ้นเมื่อเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว นะครับมันก็ประมาณนี้ ซึ่งพอ มันเป็นไปตามวัฏจักรของเศรษฐกิจอ่ะรัฐสามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงไอ้อัตราการว่างงานตรงนี้ได้นะครับเช่นไปทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นและทำให้เศรษฐกิจมันอาจจะลดลงมาในภาวะเงินเฟ้อเงินฝืดอะไรเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐเข้าไปช่วยได้ในตามวัฏจักรแต่ธรรมชาติคือต้องปล่อยมันเป็นไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น กราฟที่แสดงเห็นว่า อัตราการว่างงานธรรมชาติเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะ smooth ค่อนข้าง smooth ไม่ค่อยผันผวนเท่าไหร่แต่ว่าตามเศรษฐกิจก็มันก็จะผันผวนตามวัฏจักรของเศรษฐกิจนะครับ ต่อมาก็คือ การว่างงานธรรมชาติเนี่ยมันซึ่งมันก็มี หลายแบบเหมือนกัน คือแม้ว่าสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันจะ ดีก็ตามแต่การว่างงานบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ตามปกติใช่ไหมคือการว่างงานชั่วคราวคือ frictional unemployment มันคือการว่างงานที่เกิดขึ้นเพราะว่าแรงงานเนี่ยเขาต้อง ใช้เวลา ช่วงที่เขาว่างงานเนี่ยเพื่อหางานที่เหมาะสมกับทักษะแล้วก็รสนิยมส่วนตัวของเขานะซึ่งจะเป็นส่วนใหญ่เป็นระยะสั้นใช่ไหม อีกอย่างก็คือการว่างงานเชิงโครงสร้าง ก็คือการว่างงานเนี่ยที่มันเกิดจากความไม่สมดุลระหว่างอุปสงค์อุปทานแรงงานนะครับ คือจะพูดก็คือ ตำแหน่งงานอ่ะมันไม่ในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่พอต่อแรงงานที่ต้องการทำงานนะครับก็คืออุปทานแรงงานเนี่ยอุปทานแรงงานก็คือ ตัวแรงงานใช่ไหมที่อยากจะเข้าไปทำงานคือจะขายแรงงานก็เรียกอุปทานแรงงานอุปสงค์แรงงานคือบริษัทที่ต้องการซื้อแรงงานใช่ไหมครับก็คือบริษัทต้องการซื้อแรงงานน้อยกว่า ตัวแรงงานที่อยากจะขายแรงงานเข้าไปมันจะเป็นการว่างงานเชิงโครงสร้างอะไร ซึ่งรัฐเนี่ยจะใช้ Public Policy มันช่วยในการหางานของ ประชากรของแรงงานได้อย่างไร ก็จะมีทั้งวิธีการที่รัฐเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวแทนจัดหางาน โดยสำนักจัดหางานหรืออะไรก็ตามนะการให้ข้อมูลต่างๆ เพื่อช่วยให้มันเกิดการจับคู่เนี่ยระหว่างตำแหน่งงานที่ว่างอยู่นะครับกับ แรงงานที่สนใจมากขึ้น หรือรัฐจะจัดฝึกอบรมทักษะอาชีพ เพื่อให้แรงงานที่ มีทักษะอาชีพที่เก่าแล้วได้ reskill upskill ใหม่เพื่อไปทำงานที่มันดีกว่าเดิมอะไรเงี้ย แล้วก็ การให้เงินประกันการว่างงานก็หมายความว่าเป็นรายได้ในช่วงที่แบบว่า แรงงานได้ถูกจ้างให้ออกเพื่อให้แรงงานเนี่ยเขาไม่ต้องรีบหางานที่มันแบบอาจจะไม่เข้ากับเขาสุดท้ายก็ต้องออกมาอยู่ดีใช่ไหมก็ให้แรงงานเนี่ยใช้เวลากับการหางานมากขึ้นนะครับให้มันเหมาะสมกับตัวเองมากขึ้นจะได้ไม่ลาออกอะไรไม่ถูกไล่ออกอะไรก็ตาม ส่วนไอการว่างงานเชิงโครงสร้างเนี่ยฮะมันก็ มีสาเหตุของมัน คือสาเหตุเขา สามอย่างหลักๆ ก็คือการที่เรามีกฎหมายค่าจ้างขั้นต่ำ แล้วก็สองคือการมี union สหภาพแรงงานนะครับ แล้วก็มีการมีทฤษฎีค่าจ้างที่มีประสิทธิภาพนั่นเอง ซึ่งไอ้สามอย่างเนี้ยพูดเอาง่ายๆคือหลักๆอ่ะมันทำให้เกิดกราฟเนี่ย มันทำให้การเซต ของ ค่าจ้างที่ควรเป็นตามไอ้จุดดุลยภาพใช่ไหมที่เราเคยรู้กันมา แต่ว่าไอ้ราคาตรงเนี้ยไอ้ค่าจ้างขั้นต่ำของการเกิดไอ้ minimum wage union efficient wage เนี่ยมันทำให้เกิด การเซตราคาใหม่ที่อยู่เหนือกว่าจุดดุลยภาพ มันทำให้เห็นไหม วิธีการดูเหมือนเดิม ปึ๊บราคาเนี้ย มันมี D ตรงนี้เห็นไหม แล้วมันมี S อยู่ตรงนี้ ซึ่ง supply ของแรงงานอ่ะมันมากกว่า demand ของแรงงาน ก็เหมือนเดิมใช่ไหมว่า supply ก็คือตัวแรงงานที่อยากจะขายแรงงาน มันมากกว่า demand ของ firm ที่อยากจะ รับคนเข้าทำงานนะครับ มันก็ ไอ้สามอย่างนี้มันก็ทำให้เกิด ปัญหาของการว่างงานเชิงโครงสร้างนะครับ จำได้ใช่ไหมว่าการว่างงานเชิงโครงสร้างก็คือ การว่างงานที่มันไม่สมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทานแรงงานนั่นเอง ซึ่งอันนี้คือเหตุผลของมัน นะครับ ก็เรื่องแรงงานก็ประมาณนี้สั้นๆ ชิวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวเจอกันหัวข้อต่อไปครับ